สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมาพูดถึงมือใหม่ที่ต้องการเล่นหุ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นหุ้นหรือว่าลงทุนหุ้นเนี่ย เราต้องมีบัญชีซื้อขายหรือเขาเรียกว่าพอร์ตหุ้นนั่นแหละครับผม คือเราต้องมีพอร์ตหุ้นก่อนนะครับ ถึงจะซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ได้นะครับผม วันนี้แล้วเราจะเลือกโบรกเกอร์ไหนดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดให้ดูนะครับว่ามันมีโบรกเกอร์ไหนบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับพิมพ์คำว่า set นะครับใน Google เลยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ set.or.th นะครับผมพอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็มาที่เมนูตรงนี้ครับ มันจะมีเมนูที่ชื่อว่าผู้ลงทุนสถาบันในประเทศครับ แล้วก็มาดูที่ รายชื่อบริษัท สมาชิกนะครับผมคลิกเข้ามา มันก็จะมีรายชื่อโบรกเกอร์อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับผม แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขของเขานะครับ ก็บางโบรกเกอร์ก็จะมีการซื้อขายเนี่ยต้องมีค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำวันละ 50 บาท อะไรทำนองนี้นะครับผมวันละ 50 บาทนั่นหมายความว่าคือวันที่เราซื้อจะถูกหักค่าคอมมิชชั่นไปเลย 50 บาทนะครับผม แต่ว่ามันจะมีโบรกเกอร์ที่ไม่มีขั้นต่ำอยู่หลายอันเหมือนกันนะครับ วิธีเลือกก็คือให้เลือกแบงค์ที่เรารู้จักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบงค์ใหญ่ก็มีเกือบหมดนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างถัดมาเนี่ย ก็คือฟังก์ชันบางอย่างในโปรแกรมสตรีมมิ่งที่เราจะใช้ซื้อขายนะครับ ฟังก์ชันหลักเนี่ยจะมีครบ แล้วก็ของบางโบรกเกอร์จะมีฟังก์ชันเสริม อีกอันนึงก็จะเป็นบทวิเคราะห์นะครับ ที่จะมีนักวิเคราะห์ของแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับหุ้น ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจ หรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอื่น ๆ ที่มันเกี่ยวกับหุ้นนะครับผม บทวิเคราะห์ของแต่ละอันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ของที่ผมใช้นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับหนึ่งตรงนี้นะครับ ผมใช้เป็น BLS นะครับ ก็คือพอร์ตของบัวหลวง Security เป็นของธนาคารกรุงเทพนะครับผมของ BLS เนี่ยก็จะไม่มีขั้นต่ำในการซื้อขายนะครับ ก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ50 บาทแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าของ KBank เนี่ยจะมีนะครับ 50 บาท การเปิดพอร์ตนะครับก็จะมีอยู่ 2 ช่องทางนะครับ ก็คือสามารถเปิดออนไลน์ก็ได้นะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกดี ถ้าเกิดว่าอยากไปสมัครที่สาขานะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ครับผม กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เข้ามาที่เมนูคลิกดูรายละเอียด แล้วก็ สำนักงานบริการสาขาเนี่ยครับผม ก็จะมีสาขาให้ดูนะครับว่าอันไหนใกล้บ้านเราเราก็ไป เปิดที่นั่นนะครับ เปิดที่ไหนก็ได้นะครับ ใกล้บ้านนะครับ ก็ได้ทั้งออนไลน์ผ่านตรงนี้ แล้วก็ออฟไลน์ผ่านตรงนี้นะครับผม อีกโบรกเกอร์หนึ่งที่เปิดง่ายนะครับ แล้วก็เปิดผ่าน มือถือได้เลยก็คือตัวนี้ครับ SCBS นะครับ ก็คือหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ก็เป็นของธนาคารไทยพาณิชย์ครับผม ของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยสามารถเปิดง่ายมากครับทุกคนเปิดผ่าน SCB Easy ได้เลย ถ้าใครมีแอปบนมือถือก็คือเปิดได้เลยนะครับผม แล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาสอบถาม นิดนึงนะครับ แล้วเขาก็จะมีพวกรหัส มาให้นะครับในอีเมล ง่ายมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือว่าอยากถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดพอร์ต ก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมแชร์เต็มที่ครับผมแนะนำได้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกโบรกเกอร์นะครับผม สุดท้ายนะครับการเปิดพอร์ตนะครับให้เปิดบัญชีแบบ Cash Balance นะครับก็คือ ตอนที่ทุกคนเลือกเปิดพอร์ตนะครับตอนที่เราจะกดเปิดพอร์ตเนี่ย มันจะมีถามว่า เป็นบัญชีแบบไหนนะครับให้เราเลือกบัญชีแบบ Cash Balance นะครับผมก็คือฝากเงินเท่าไหร่ก็ซื้อขายได้เท่านั้นนะครับผมคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการใช้สตรีมมิ่งหลังจากที่เรามีพอร์ตหุ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าแต่ละฟังก์ชันของสตรีมมิ่งเนี่ยมันคืออะไรยังไงแล้วก็ซื้อขายยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ